ข้อพระคัมภีร์ประจำวันพระธรรมเลวีนิติบทที่แปดข้อที่ห้าและข้อสามสิบหกได้กล่าวว่า โมเสสกล่าวแก่ชุมชนว่าต่อไปนี้เป็นสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ทำ อาโรนกับบุตรทั้งหลายของเขาได้ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาทางโมเสสทุกประการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน เช้านี้อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะ สามวันแรกนะคะที่เราจะดูด้วยกันในหัวข้อหลักก็คืออาณาจักรปุโรหิตนะคะ ซึ่งหัวข้อในเช้าวันนี้ก็คือการยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระองค์นะคะ การยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระองค์ ปรากฏในพระธรรมเลวีนิติบทที่แปดนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามสิบหกนั่นเอง พี่น้องคะพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ในชีวิตของเราทั้งหลายและในคริสตจักรของพระองค์ทุกวันนี้นะคะ พระองค์ปรารถนาจะให้เราเป็นประชาชาติบริสุทธิ์ เป็นชนชาติที่บริสุทธิ์ เพราะเมื่อเราเข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์แล้วนะคะ ปุโรหิตจะต้องประกาศพระบารมีของพระองค์นะคะ ในการดำเนินชีวิต ชาวยิวเป็นคนที่มีสิทธิแต่งตั้ง แต่เขาทั้งหลายดูหมิ่นสิทธิพิเศษนั้น และก็ช่วยนำชนชาติเนี่ยเข้าสู่ความบาป แม้กระทั่งหลังจากที่คนยิวกลับมาจากแผ่นดินของตนนะคะ จากบาบิโลน แล้วก็สถาปนาการนมัสการของพวกเขาขึ้นใหม่ ปุโรหิตก็ยังไม่ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่สุด พระองค์ทรงตำหนิเขาทั้งหลายนะคะ ในพระธรรมเลวีนิติบทที่แปดถึงสิบ ก็ได้บรรยายพิธีที่ใช้เป็นเวลา แปด วันสำหรับการแต่งตั้งอาโรน และก็บรรดาบุตรของเขาในการเป็นมหาปุโรหิต และก็ปุโรหิตนะคะ ในฐานะที่พระเจ้าทรงเลือก เขาทั้งหลายต้องยอมรับความรับผิดชอบที่สำคัญ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือการยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้าอย่างที่สองก็คือการสำแดงพระสิริของพระเจ้า อย่างที่สามก็คือการยอมรับการตีสอนของพระเจ้านั่นเอง ในเลวีนิติบทที่แปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามสิบหกเนี่ยได้บรรยายภาพของการเจิมและการสถาปนาอาโรนและบรรดาบุตรชายของเขานะคะ ซึ่งในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสามเนี่ยเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชากับโมเสสนะคะ ในเรื่องของชุดคลุมที่จะสวมให้กับปุโรหิตที่จะได้รับการสถาปนา และในข้อที่สิบสามถึงสามสิบหกเนี่ยเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าทรงให้โมเสสกระทำเพื่อถวายเครื่องสัทธบูชาแด่พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัวแล้วก็แกะตัวผู้นะคะ ก่อนถึงวันสถาปนาอาโรนและก็ลูกๆของเขาเนี่ยจะต้องอยู่ในเต็นท์พลับพลา จนครบเจ็ดวันไม่สามารถออกจากเต็นท์ได้จนกว่าจะถึงวันครบกำหนดที่ท่านได้รับการสถาปนาดังนั้นอาโรนและบุตรเนี่ยจะต้องชำระด้วยน้ำซึ่งพวกเขาจะต้องได้รับการชำระทั้งกายตามพิธีการนะคะเพียงครั้งเดียวจากนั้นเป็นต้นไปการล้างเท้าของเขาที่ขันทองสำริดในขณะที่พวกเขาปฏิบัติพระเจ้าที่พลับพลาอยู่นั่นเองเช่นเดียวกันพี่น้องคะความบาปของเราทั้งหลายเมื่อได้รับการชำระเพียงครั้งเดียวก็มีผลไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะลูกๆของอาโรนก็จำเป็นจะต้องรักษาเท้าของตนให้บริสุทธิ์และก็สารภาพบาปของเขาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ตลอดเวลาเมื่อชีวิตของเราทั้งหลายได้มีโอกาสใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าเราจะเห็นได้ว่าพระคำของพระเจ้าเมื่อเรานำมาใช้ในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะทรงใช้พระวจนะนั้นนะคะเพื่อจะชำระและกระทำให้เราเป็นเหมือนพระคริสต์มากยิ่งขึ้นนั่นเองในสมัยพระคัมภีร์เดิมเราจะเห็นได้ว่ามีการถวายเครื่องสัตวบูชาเพื่อลบล้างบาปและชำระตัวให้บริสุทธิ์แต่ในปัจจุบันพี่น้องคะเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เรามีองค์พระเยซูคริสต์พระองค์มาเพื่อช่วยให้เราทั้งหลายหลุดพ้นจากความบาปทั้งสิ้นเราทั้งหลายขาวดังหิมะเราไม่จำเป็นต้องถวายเครื่องสัตวบูชาแต่เราสามารถอธิษฐานสารภาพความผิดบาปของเราได้กับพระเจ้าโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านมหาปุโรหิตใช่ไหมคะเราทั้งหลายได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วดังนั้นเราจึงมีสิทธิพิเศษที่พระองค์ประทานให้กับเราในสมัยพระคัมภีร์เดิมน้ำมันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เมื่อทรงเจิมผู้เชื่อและน้ำมันตัวนี้ก็เป็นน้ำมันพิเศษที่ใช้เจิมอาโรนในการเป็นมหาปุโรหิตนั่นเองการที่น้ำมันของพระเจ้าอยู่บนพวกปุโรหิตนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยได้รู้และตระหนักว่าพวกเขาเนี่ยถูกแยกออกจากสามัญชนและกำหนดสิ่งที่พวกเขาเนี่ยสามารถกระทำได้และไม่สามารถกระทำได้นั่นเองนะคะพี่น้องแกะสำหรับเครื่องเผาบูชาเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการอุทิศตนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิงแกะผู้นะคะเป็นเครื่องสถาปนาที่ใช้เป็นเครื่องสันติบูชาแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการสามัคคีธรรมต่อกันและกันและต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองดังนั้นความหมายของการสถาปนามีความหมายว่าเติมให้เต็มล้นดังนั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเขาเนี่ยถูกแยกออกนะคะถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้าโดยเฉพาะเราต้องฟังพระสุรเสียงของพระเจ้านะคะโมเสสฟังเสียงของพระเจ้าและโมเสสก็นำสิ่งที่พระเจ้าบัญชามากระทำต่ออาโรนและบุตรของเขาเพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมในการเป็นมหาปุโรหิตและปุโรหิตเป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้อย่างบริสุทธิ์นะคะและแยกไว้ต่างหากโดยเฉพาะการเจิมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าก็ดีนะคะทุกอย่างจะต้องบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าแยกไว้เพื่อพระเจ้าโดยเฉพาะพวกเขาจะต้องอยู่ในพระพราเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะและไม่สามารถออกจากพระพราได้สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นเครื่องบ่งชี้ให้เห็นว่าพวกเขาจะต้องถวายตัวอย่างสิ้นเชิงต่อพระเจ้าหากพวกเขาไม่เชื่อฟังและออกจากพระพราพวกเขาจะต้องตายนะคะดังนั้นการเป็นมหาปุโรหิตของพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงจังมากพระเจ้าอยากให้ชนชาติของพระองค์เป็นชนชาติที่บริสุทธิ์จริงๆดังนั้นพี่น้องคะเมื่อเรารู้ว่าเราอ่อนแอเราต้องเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นพระคำของพระองค์จะเป็นกำลังและยกชูจิตวิญญาณของเรา ยังมีหลายสิ่งที่เรายังไม่ได้ยอมต่อพระองค์เรายังไม่ได้เชื่อฟังพระองค์อย่างแท้จริงนะคะให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระองค์เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีสิทธิอำนาจไม่จำกัดพระองค์สามารถกระทำทุกสิ่งได้พระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอให้เข้มแข็งได้พระองค์รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้พระองค์ทรงช่วยคนที่รู้สึกอ่อนล้าให้มีกำลังได้ดังนั้นนะคะขอให้เราพึ่งพาพระองค์ในเช้าวันนี้นะคะให้เราเชื่อฟังพระองค์และให้ดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นชนชาติบริสุทธิ์ของพระองค์ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายนะคะได้รับความรอดได้ขาวบริสุทธิ์อย่างหิมะนะคะพี่น้องคะในเช้าวันนี้ให้พระคำของพระเจ้าที่จะเป็นกำลังและยกชูจิตวิญญาณของเราขึ้นในเช้าวันใหม่นะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ